นายกรัฐมนตรีหญิงญี่ปุ่นคนแรกมีสามีที่ประกาศจะเป็นสนับสนุนในความเงียบ อดีตสสทาคุ ยามาโมโตะคู่สมรสของนายกซานาเอะ ทาคาอิจิประกาศตัวว่าจะเป็นสามีพรางตัว โดยอยู่เบื้องหลังสนับสนุนและทำอาหารให้ภรรยาที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในครั้งล่าสุด นายยามาโมโตะซึ่งเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และเป็นสมาชิกพรรคเดียวกันกับภรรยากล่าวว่า เขาต้องการให้การสนับสนุนที่มั่นคง ในฐานะสามีพรางตัว โดยเฉพาะในเรื่องการทำอาหารแต่จะหลีกเลี่ยงการปรากฏตัวต่อสาธารณะเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งสำคัญคือการสนับสนุนนายกทาคาอิจิให้สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทำไมถึงต้องการอยู่ในความเงียบ การประกาศของนายยามาโมโตะนี้อาจดูแปลกใจสำหรับบางคนแต่เขาอธิบายว่าในบ้านเมืองญี่ปุ่น การที่คู่สมรสของนายกรัฐมนตรีอยู่ห่างไกลจากสปอตไลท์เป็นเรื่องปกติและเขาเชื่อว่าการอยู่เบื้องหลังสามารถช่วยให้นายกทาคาอิจิมีอิสระในการดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของตน นายยามาโมโตะและนางทาคาอิจิได้แต่งงานกันในปี สองพันสี่ แต่หลังจากนั้นได้เกิดความแตกต่างทางความคิดเห็นการเมืองจนทำให้ทั้งสองฝ่ายหย่าร้างในปี สองพันสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามพวกเขาได้แต่งงานใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่นายยามาโมโตะสนับสนุนนางทาคาอิจิในการเข้าประกวดตำแหน่งหัวหน้าพรรค และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมองข้ามการสนับสนุนของนายยามาโมโตะไม่ได้เพียงแต่อาหารและการดูแลสุขภาพเท่านั้น พวกเขายังอาศัยอยู่ด้วยกัน และนายยามาโมโตะเคยช่วยดูแลนางทาคาอิจิเมื่อเธอต้องเข้ารักษาอาการเส้นเลือดในสมองตีบนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการสนับสนุนที่มากกว่าการทำอาหารเพียงอย่างเดียว ในสังคมที่มีมาตรฐานสำหรับบทบาทของผู้ชาย และผู้หญิงในครอบครัวการที่นายยามาโมโตะเลือกที่จะเป็นสามีพรางตัวอาจถูกมองเป็นเรื่องแปลกใหม่หรือแม้กระทั่งโดนวิจารณ์อย่างไรก็ตามการสนับสนุนของเขาแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวสามารถมีรูปแบบต่างๆที่สามารถสนับสนุนและส่งเสริมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าการเป็นสามีพรางตัวเป็นเรื่องดีหรือไม่การเปลี่ยนแปลงในบทบาทของผู้ชายและผู้หญิงในครอบครัวเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีผลกระทบต่อสังคมคุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเป็นสามีพรางตัวคุณเคยเห็นตัวอย่างของคู่สมรสที่มีการแบ่งหน้าที่แบบนี้หรือไม่อย่าลังเลที่จะแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น